หัวข้อที่ 1 หัวข้อที่2เนี่ยผมอธิบายรวบไปเลยนะครับ หัวข้อที่ 3 ข้อเสียของปืนลูกโม่ก็คือมันพกซ่อนไม่แนบเนียนครับ อันนี้แก้ไม่ได้ มันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นโครงสร้างที่เราไม่สามารถจะ แก้ไขได้นะครับ ผมยกตัวอย่างปืนคู่นี้นะครับ นี่คือกล็อก 19 ลำกล้อง 4 นิ้ว นี่คือ Smith & Wesson ลำกล้อง 4 นิ้วเท่ากัน เปรียบเทียบไปเห็นเราจะเห็นว่าลำกล้อง 4 นิ้วของ ลูกโม่เนี่ยนะครับ มันใหญ่โตเทอะทะกว่า 4 นิ้วของออโต้อยู่เยอะทีเดียวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่เป็นโครงด้าม แต่ก่อนที่จะไปจากตรงจุดนี้นะครับ เรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง การวัดความยาวลำกล้องของปืนออโต้กับปืนลูกโม่ ต่างกัน ปืนออโต้จะวัด ตั้งแต่ท้ายรังเพลิงไปถึงปลายลำกล้องครับ นั่นคือความยาวของลำกล้อง ซึ่งจริงๆแล้วใน 4 นิ้วเนี่ยนะครับมันวัดตั้งแต่ท้ายรังเพลิงถึงปลายลำกล้องแต่จริงๆแล้วลำกล้องอยู่ตรงนี้ครับหน้า รังเพลิงตัวนี้ไปถึงปลายลำกล้อง เพราะฉะนั้นลำกล้องจริงๆมันไม่เต็ม4นิ้วแล้วครับมันเป็นสัก3นิ้วนิดๆเท่านั้นเอง ทำไม นั่นคือคำถาม ลูกโม่ลำกล้อง4นิ้วก็วัดตรงนี้ครับ ท้ายลำกล้องถึงปลายลำกล้อง4นิ้วก็คือ4นิ้วครับ ไม่รวมโม่ไปด้วย ไม่รวมรังเพลิงที่โม่ไปด้วยนะครับ เหตุผลทำไมถึง วัดต่างกันน่ะ ดูกันอีกที ลูกโม่ มีช่องว่างระหว่าง หน้าโม่กับท้ายลำกล้องครับตรงนี้จะมีช่องว่างอยู่เล็กน้อย แก๊สส่วนหนึ่งจะ ถูกเป่าออกทางช่องว่างระหว่างหน้าโม่กับท้ายลำกล้องครับทำให้ประสิทธิภาพการขับดันของ การระเบิดของกระสุนเนี่ยมันทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะว่าแก๊สมันลีกออกมา ตรงส่วนนี้สัก ปริมาณหนึ่งทำให้ความเร็วไม่เต็มประสิทธิภาพครับ แต่ในออโต้ มันรังเพลิงกับ แต่ในปืนออโต้รังเพลิงกับลำกล้องเป็นส่วนเดียวกันไม่มีส่วนไหนที่แก๊สจะหลีกหนีออกไป จึงขับดันหัวกระสุนได้เต็มประสิทธิภาพ เมื่อมันมีช่องว่างออกอยู่ตรงนี้นะครับหน้าช่องโม่กับท้ายลำกล้องเนี่ยนะ ทำให้ขับดันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพอย่างที่กล่าวให้แล้วกล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับเวลาวัดเขาก็เลยเป็นชดเชยให้ครับไม่เอารังเพลิงเข้ามารวมด้วย4นิ้วก็คือ4นิ้วเต็มๆเป็นการคอมเพนเซตกันเพื่อให้ได้ค่าของกระสุนถ้ายิงด้วยกระสุนชนิดเดียวกันเนี่ยนะครับอนุภาพการเปรียบเทียบอนุภาพของกระสุนนั้นๆจะได้ เท่ากัน